สวัสดีครับ อยู่กับผมปืน Starcar รถมือ2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้อยู่กับรถจิ๋วแต่แจ๋วกันบ้างนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2019.20 มาในราคาค่าตัวเพียง 349,000 บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าออปชั่นเนี่ยคันนี้แจ๋วมาก ถึงแม้จะคันเล็ก ๆ อย่างนี้แต่อย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับ อย่างแรกเลยผมขอให้ดูดีไซน์กันก่อน เพราะว่าคันนี้เนี่ยคือหน้าตามาค่อนข้างที่จะพลิกโฉมสำหรับตัวก่อนมากๆนะครับ ตัวนี้คือค่อนข้างที่จะมาแบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วเหลี่ยมสันชัดขึ้น ความคมชัดขึ้น กระจังหน้าดูดุดันมากขึ้นนะครับ พร้อมกับโลโก้มิตซูที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเด่นมากขึ้นนะครับนี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยกับโฉมนี้ผมชอบมากนะครับ แถมคันนี้ไฟหน้าเนี่ยมันสวยมากขึ้นนะครับ ผมก็คือเนี่ยคมๆเลยนะครับนี่ดูได้เลยว่าไฟหน้าเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยครับคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะนี่ ก็คือค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับกับออปชันนะครับในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะโอเคเลย ถ้าใครอยากได้ในส่วนของกล้องหน้ารถ หรือว่าพวกเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ครับก็สามารถไปติดเพิ่มได้นะครับกับตัวนี้นะครับที่ราคาถูกมากผมบอกเลยว่าถ้าได้ไปเงินเหลือแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับมา ตามมาดูกันหน่อยนะครับว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับด้านข้างก็คือตัวนี้นะครับในส่วนของโฉมด้านข้างได้เป็นล้อกระทะมานะครับผมก็เป็นล้อกระทะเดิมๆร่องรอยนะครับค่อนข้างที่จะไม่มีเลยดีกว่านะครับอาจจะเป็นในเรื่องของฝุ่นเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นสภาพล้อกระทะเดิมๆซึ่งมันก็ไม่ได้มีร่องรอยการเบียดมานะครับเป็นสภาพที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับใหม่ๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่หูกระจกนะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับกระจกเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับแล้วก็เวลาเราล็อกรถนะครับนี่ผมให้ดูหน่อยเวลาล็อกรถก็จะมีในส่วนของนี่นะครับการพับหูกระจกให้เรียบร้อยนะครับเก็บกันอย่างสวยงาม ก็คือไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าเอ้ยเราจะลำบากเพื่อนร่วมทางหรือเปล่าเวลาเราจอดรถอยู่เดี๋ยวก็ต้องมานั่งพับอะไรเองอีกแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือเวลาปลดล็อกก็นี่กางออกเองด้วยนะครับก็คือไม่ต้องอะไรมากเขาออโต้ให้เองเลย แล้วก็ในส่วนของการนี่นะครับเดี๋ยวจะพามาดูส่วนของภายในกันหน่อยนะครับนี่ก็คือในส่วนของภายในเขาก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของพวกสีพวกการตกแต่งนิดน้อยนะครับแล้วก็มีในส่วนของการเพิ่มออปชันมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว multifunction จอนะครับผมอะไรต่างๆ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะก็ยังเป็นสภาพเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาด หรือในส่วนของร่องรอยการแตกแต่เล็กน้อยเลยนะครับคือบาร์เบาะสภาพเดิมๆสวยๆเลย แล้วก็ในส่วนของการเล่นสีเล่นอะไรต่างๆเนี่ยคือตัวนี้ดีดีมากนะครับเป็นตัวที่มองแล้วแบบมันสปอร์ตแล้วก็ในส่วนของออปชั่นภายในมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันหน่อยนะครับว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ก็นี่นะครับเลขไมล์จะอยู่ที่ 53,500 กิโลนะครับกับเลขไมล์ประมาณนี้นะครับรถประมาณนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมไมล์นี้ไมล์แท้แน่นอนเต็นท์เราจะไม่มีการกอไมล์กลับไมล์นะครับผมไมล์มายังไงเราให้อย่างนั้นเลย แล้วก็ในส่วนของออปชันที่ผมอยากจะนำเสนอในส่วนของพวงมาลัยนะครับที่พูดไปแล้วนะคือ multifunction นั่นเอง มีอะไรบ้างนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้เปลี่ยนสถานีวิทยุกรอเพลงได้นะครับเปลี่ยน track อะไรต่างๆ แล้วก็มีในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรับสายของสายมีให้ครบนะครับผมที่ ปัดน้ำฝนนะครับก็มีแบบหน่วงเวลาได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยอะไรต่างๆก็คือครบเลยนะครับออปชั่นตัวนี้ก็คือเป็นรถบ้านที่แบบถือว่าครบครันมากใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่มีปัญหาแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ในส่วนของจอนะครับ touch screen มาด้วยที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะครับเวลาเขาเชื่อมต่อแล้วจะเป็นยังไง แต่ก็คือมีออปชันอย่างนี้มาให้นะครับก็คือเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับว่ากลัวหลงหรือว่าจะเข้าเมืองนะครับไม่เคยเข้าเมืองแล้วแบบเส้นทางมาดูงงๆยังเลยมี Apple CarPlay มาให้ Android Auto ก็มีมาให้ก็ถือว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ฟังเพลงไปด้วยดู map ไปด้วยเนี่ยปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มีแอร์นะครับในส่วนของระบบปรับอากาศเป็นแบบ manual นะครับผมมีมาให้ 3 ตุ่มก็คือปรับแรงลม ปรับความเย็นปรับในส่วนของช่องทางการเป่าลมนะครับผมช่องอากาศไหลเวียนก็ค่อนข้างที่จะครบครันแล้วนะครับแล้วก็มีส่วนของปลั๊ก power outlet นะครับผมสามารถเสียบชาร์จไฟหรือจะเป็นที่จุดบุหรี่ก็ได้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของนี้ครับพวก auto idle start stop engine นะครับเวลาติดไฟแดงนานๆ ก็ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับเขาจะดับเครื่องยนต์ให้เราเองอัตโนมัตินะครับมีในส่วนของเกียร์ที่เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับผมนี่ก็คือค่อนข้างที่จะขับง่ายนะครับแล้วก็ไม่หลงเกียร์ทำให้เวลาขับเนี่ยก็คือขับขี่ค่อนข้างสบายนะครับแล้วเป็นเกียร์แบบ CVT ด้วย เวลานั้นก็คือเปลี่ยนเกียร์กันแบบนิ่มๆ ไปเรื่อยๆนะครับไม่แบบมีกระตุกเลยค่อนข้างที่จะโอเค มีในส่วนของโหมด L โหมด S มาให้โหมด S เอาไว้เร่งแซงโหมด L เอาไว้พวกขึ้นทางชันขึ้นเขานะครับตัวนี้ก็คือมีมาให้ค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ภายในเนี่ยถือว่าออปชันมันสะดวกสบายมากๆนะครับราคาแค่ 349,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของโซนด้านหลังกันหน่อยนะครับว่าการนั่งโดยสารเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็มาถึงในส่วนของการนั่งโดยสารด้านหลังนะครับสำหรับผมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคับแคบนะเพราะผมเป็นคนที่สูงถึง 180เซนติเมตรแต่ว่าก็นี่เห็นได้ว่าเข่าผมติด แล้วผมปรับด้านหน้าให้ผมนั่งเองด้วยนะครับ ก็ถ้าด้านหน้านะครับคนนั่งด้านหน้าเป็นคนที่ตัวเล็กหน่อย ก็ให้เขาขยับไป อาจจะนั่งสบายกว่านี้ แต่ว่าในส่วนของ headroom เนี่ยถือว่าเหลือกว่าเจ้าตัว Attrage นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งมุมมองมันปลอดโปร่ง แต่ว่าในส่วนของการนั่งก็อย่างที่เห็นนะครับมันอาจจะมีติดอาจจะต้องนั่งตัวตรงขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็จะมีพื้นที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่งก็ถือว่านั่งได้ไม่มีปัญหา แต่ว่านั่งไปนานๆอาจจะมีอาการเมื่อยได้ ในส่วนของการเก็บของล่ะเป็นยังไง แต่ก่อนไปดูการเก็บของอยากให้ดูดีไซน์ด้านหลังหน่อยสำหรับเจ้า Mirage โฉมนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยด้วยดีไซน์ที่เป็นเหมือนทรงแฮชแบ็กกับการที่นี่ทำไฟเลี้ยวมาแบบมีอายไลเนอร์ตรงนี้มีกรอบมาให้แล้วด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมแล้วก็นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ นี่ไฟนะครับด้านท้ายเวลานั้นเขาจะเป็นเส้นอย่างนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมเวลาเห็นกลางคืนเนี่ยคือมาแบบอย่างนี้เนี่ยสวยมาก แล้วก็ในตัวนี้จะมีชุดตกแต่งมาด้วยก็จะเป็นในส่วนของนี่นะครับเป็นสเกิร์ตด้านล่างนะครับทั้งด้านข้างกับด้านหลัง ด้านหน้าจะไม่มีนะครับก็จะเป็นด้านข้างกับด้านหลังค่อนข้างที่จะสวยพร้อมกับท่อหลอกมาให้ด้วย ก็คือทำให้มันมีลุคมีมิติมากขึ้นนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ในส่วนตัวนี้นะครับก็คือของมาให้ค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ที่บังของนะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของการเก็บของนะครับถาดรองของตรงนี้ก็มีมาให้นะครับ อันนี้เป็นช่องเก็บของด้านล่างนะครับสำหรับใครที่แบบมีรองเท้าสำรอง มีอุปกรณ์อะไรต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันเยอะสามารถมาเก็บตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของตรงนี้ก็คือ การเป็นรถ 5 ประตูเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันต้องพับเบาะได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เวลาพับเบาะเนี่ยก็คือพับง่ายๆนะครับ จะมีสลักนะครับเป็นเชือกดึงนี้ได้นะครับนี่ก็คือพับไปได้เลย เวลานั้นก็เก็บของได้เยอะแน่นอนนะครับผมนี่ก็คือจะขนทีวีขนตู้อะไรเงี้ยครับก็คือคันนี้ใช้ได้เลยนะครับ ก็สามารถ turn ของขึ้นไปก็ได้นะครับแล้วก็แบบเก็บของพวกเอกสารพวกงานออฟฟิศอะไรต่างๆนะครับ ถ้าใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าคันนี้เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันมากๆ หรือจะเป็นนักศึกษาก็ได้ขนแบบถ้าใครเป็นสถาปัตย์นะครับขนแบบพวกของที่ต้องไปเรียนแบบงานปั้นงานอะไรต่างๆเอาไปด้วยได้เป็นแบบโมเดลเนี่ยคือในเนี้ยมีพื้นที่เยอะแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะกลิ้งตกหรืออะไรก็ตาม เป็นพื้นอย่างนี้ถือว่าโอเคเลย แล้วก็มาเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่าห้องเครื่องเขาจะมีอะไรอีกบ้างนะฮะและนี่ก็เป็นเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซี 3 สูบนะครับผมก็จะได้ในเรื่องของการเร่งที่ค่อนข้างดีสำหรับผมแล้วผมชอบขับมิราจในเรื่องของอัตราเร่งถึงแม้การใช้งานต่างๆนะครับถึงตัวผมจะใหญ่อะไรก็ตามมันดูไม่เข้ากับรถแต่จริงๆแล้วผมมองว่าคันนี้ถ้าขับจริง ๆ แล้วขับดีมากนะครับอัตราเร่งเนี่ยมาให้เต็มจริง ๆ แล้วก็ในส่วนของสภาพมาดูกันหน่อยนะครับคือคันหน้าเนี่ยเดิมๆไม่มีร่องรอยบิดเบี้ยวการชนเลยแม้แต่น้อยนะครับ marking น็อตเดิมๆนะครับผมนี่เบรก ABS อยู่กันปกตินะครับ marking ก็เดิมๆนะครับผมรอยเม็ดอาร์คนะครับซีลต่างๆ อยู่กันครบๆเดิมๆนะครับผมรอยน็อตตรงแก้มนะครับไม่มีการถอดการไขนะครับฝั่งนู้นก็เช่นกันนะครับผมในส่วนของนี่เบาโช้คนะครับก็เดิมๆนะครับผม marking อยู่ครบนะครับรอยน็อตไม่มีขยับอยู่กันครบๆนะครับในส่วนฝาโป้งมอกก็ยังมีอยู่นะครับผมคือตัวนี้สภาพมาเดิมๆไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับซื้อไปตัวเจอเรายินดีซื้อคืน 100% อยู่แล้วนะครับกับเต็นท์ Starcar ของเรานะครับเรากล้ารับประกันเลยเพราะว่าเราคัดสรรรถมาให้อย่างดิบอย่างดีเลย แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวมาสรุปกันหน่อยคันนี้เป็น Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2019.20 มาในราคา 349,000 บาทนะครับผมก็คันนี้ถ้าใครที่สนใจสามารถติดต่อมาทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้นะครับเป็นเบอร์ 099-999-1179 หรือจะเป็นช่องทาง LINE แอดที่ขึ้นอยู่ก็ได้นะครับผมเรามีที่ปรึกษาการขายพร้อมปิดจบพวกคุณอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ใครชอบเจ้ามิราจคันนี้ชอบคลิปนี้ชอบคันนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเอารถมาอัปเดตสภาพอัปเดตสต็อกกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ผมกับเจ้า Mitsubishi Mirage ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ